สวัสดีค่ะ พบกับชาเขียวมะนาว Channel อีกตามเคยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 6 ของอาเปาแล้วนะคะ ก็ยังอยู่ที่การทำงานเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มีการแพ็คพระใส่ซองซิป พระผงนะคะ แพ็คใส่ซองซิปเพื่อจะไปใส่ซีล bubble แล้วก็ส่งพัสดุไปให้ทางร้านที่เขาเลี่ยมกรอบกันน้ำนะคะ เพราะว่าลูกค้าขอมา ก็จะต้องแพ็คก่อน แล้วก็เอาส่งไปให้ทางร้านเขาเลี่ยมกรอบให้ก่อน พอเลี่ยมเสร็จปุ๊บเขาก็จะส่งย้อนกลับมาปุ๊บ ย้อนกลับมาเราถึงจะได้ส่งให้กับลูกค้านะคะ ตามขั้นตอนค่ะ ดูไปตามๆกันเลยนะคะ เพราะทำงานไปด้วยเลย แพ็คใส่ซองซิปนะคะ แล้วค่อยมาพันกับ bubble อีกรอบหนึ่ง FC ทุกท่านสบายดีกันหรือเปล่าคะ สามารถทักทายกันใต้คลิปได้เลยนะคะ ที่นี่สกลนครนะคะ แดดท้องฟ้าโปร่งใสค่ะ แดดไม่จ้า ไม่ร้อนมากเท่าไหร่ อุณหภูมิอยู่ที่ 23 องศาเซลเซียสค่ะ มี FC บางท่านบอกว่าเสียงยังเบาอยู่นะคะ เดี๋ยว <laughs> อาเปากำลังสั่งไมโครโฟน ไมค์ที่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะคะ เพราะเราจะได้เสียงจะได้ชัด ดูการทำงานของอาเปาไปด้วยนะคะ <laughs> ทำแบบนี้ทุกวันเลย แต่วันนี้ยังไม่ได้ไปโพสต์เลยในเพจเลย แต่ต้องส่งแพ็คของส่งให้ทางร้านก่อน เมื่อวานไปปิดพระมา 2 เหรียญ ปิดส่งให้ลูกค้าค่ะ เพราะว่าลูกค้าต้องการอีกรุ่นหนึ่ง เราไม่มี เราก็ต้องไปปิดจากอีกคนหนึ่งมาเพื่อจะเอาไปส่งให้ลูกค้าเรา FC อยู่ที่ไหนกันบ้างคะ ท้องฟ้าเป็นยังไงมั่ง แดดจ้าไหม มีฝนไหม มีฝุ่นละออง 2.5 ไหม เมื่อวานว่าจะถ่าย การเดินทางไปส่องดาว ถ่ายแล้ว แต่คลิปมัน วิดีโอมันกลับหัว เรายังไม่ได้แก้ไข เลยยังไม่ได้ลงให้ดู แต่บอกว่าภูเขาสวยมากค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะพาไป ถ่ายให้ดู สวยมาก ตรงนั้นเขาเรียกว่าภูเหล็กไฟ ภูเหล็กอะไรอะภูเหล็กไฟหรือเปล่า ที่มันเชื่อมโยงไปทางไหนไม่รู้นะ ไม่ซีซัวดีกว่า <laughs> รู้แต่แค่ว่าเป็นภูเขาส่องดาวค่ะ สวยมาก เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาตัด bubble นะคะ ตัด bubble เพื่อจะห่อ พระที่เราใส่ซองซิปไป เรียบร้อย FC ท่านไหนต้องการที่ให้เปาแบบทำคอนเทนต์อะไรเม้นบอกได้นะคะ เดี๋ยวอาเปาจะทำตาม <laughs> ถ้าทำได้นะ จะพยายามทำให้ดีที่สุด น้องใหม่น้องใหม่ค่ะ น้องใหม่ แล้วใครมีคำแนะนำอะไรก็แนะนำมาได้นะคะเปาพร้อมจะปรับปรุง <laughs> พร้อมที่จะปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงเพื่อให้มันดีที่สุด ไปดูขาตั้งกล้องแล้วนะคะ คือกำลังสั่งอยู่นะคะ อยู่ในช่วงจัดส่ง เพิ่งสั่งไปเมื่อวาน ไม่รู้จะถึงวันไหน เพราะว่าที่ขาตั้งกล้องที่สั่งไปอ่ะมันจะมีรีโมท กดชัตเตอร์ได้ กดเพิ่ม volume ขึ้นลงได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ <laughs> เมื่อไหร่จะได้ถึง100 1,000 1,000 2,000 ชั่วโมงก็ไม่รู้ <laughs> เพิ่ง4 วัน 5 วันเอง เพราะว่าบางคนเขาลงไปตั้ง6 เดือนถึง1 ปีใช่ไหมคะ ถึงจะได้ ผู้ติดตามก็ใครมีเพื่อนก็แนะนำเพื่อนมาติดตามมาเปาด้วยนะคะ น่าสงสารมากๆเลยน้องใหม่ แต่เมื่อวานก็ขอบคุณคุณกรมอินนะคะ ไปแนะนำเพื่อนๆมากดติดตามมาเปาด้วย ขอบคุณมากนะคะ คุณกรมอิน แต่ถ้ามีช่องที่ให้กดคำว่าแฟนตัวยงนี้กดให้เรียบร้อยแล้วนะคะใน FC 4-5 ท่านเนี่ย คือติดตามแบบ ทุกโพสต์ทุกคลิปเลย พอกรีดบับเบิลเสร็จแล้วทีนี้ปอก็จะมา ห่อนะคะ ห่อเขา เพื่อไม่ให้เขากระแทก คือเราไม่ได้เอาไปใส่ในกล่องนะคะ อันนี้อยู่ในซองซิปเพื่อจะไปเลี่ยม เข้ากรอบกันน้ำ ตามที่ลูกค้าสั่งนะคะ10 เหรียญด้วยกัน 10 องค์ 10 องค์ ไม่ใช่ 10 เหรียญ ต้องพยายาม โพสต์คลิปลงไปวันละ 2-3 คลิป วันละ 2 คลิปเนาะ เดี๋ยว FC จะลืม เดี๋ยวปอจะไลฟ์อยู่ที่ 10 นาทีนะคะ ส่วนมีอะไรจะคุยกันก็คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วกันเนาะ จะได้พิมพ์คุยกันยาวเลย หรือว่าใครอยากจะแอดไลน์ปอก็ได้นะคะ แอดไลน์เดี๋ยวปอจะทิ้ง ID ไลน์ไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้ พิเศษพิเศษแจกไลน์ด้วย ถ้าสมมติว่าพอทำคลิปทำอาหารนี่จะมีคนดูอยู่ไหมคะ คลิปทำอาหาร เพื่อ สูตรเราจะตรงกันมั่ง <laughs> เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวสักครู่นะคะ พอเสร็จแล้วปาก็จะแพ็คลงในกล่อง เพื่อจะส่งไปให้ลูกค้า ไม่ใช่นี่นะ ส่งไปร้าน ส่งไปที่ร้านเลี่ยมกรอบ ให้เขาเข้ากรอบให้ ที่จริงบริษัทบางบริษัทเขาไม่รับสินค้าเราเลยนะคะ ถ้าเขารู้ว่าเป็น เกี่ยวกับวัตถุมงคล แต่เราก็ไปบอกว่าเป็นอย่างอื่น ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ อาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ย เพราะที่รับวัตถุมงคลส่งทางพัสดุเนี่ย จะมีแค่ไปรษณีย์ไทยที่เขารับ แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ปอก็ขอจบไปก่อนนะคะ เพราะว่าปอต้องใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวกันเนี่ยปริ้นรายชื่อของลูกค้าของที่เราจะต้องจัดส่งไปนะคะ คลิปนี้ยังไงก็ปอก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และเพื่อเป็นกำลังใจให้ปอด้วยนะคะ ในคลิปต่อๆไป คลิปนี้ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ